สบายดีพี่น้องวันนี้ อยู่กับช่องลุลุงบอยแล้วนะเล่นไก่ อยู่กับผมแมวน้ำคือเก่า
ไปยังมาดิ
มาเลี้ยงงัวนำลุงบอย
โอ้โอเคสบายดีพี่น้อง วันนี้ก็อยู่กับ ส่องลุงบอยนอนหน้าเลี้ยงไก่คือเก่าแต่ว่า
ไงไง
มื้อนี้เดี๋ยวสิพามาดูมาเบิ่งชีวิตประจำวันของลุงบอยและก็หลานๆ ในวันฝนตกลิน
เมื่อกะทีลงแล้วเด้อ
เจ้าหาไงเวียง ตอนโจรติ
สอนนะ
เอาไอ้เวียงสบายดีได้ไหม ใช่
สวัสดีครับมาเลี้ยงงัวมาเลี้ยงงัวเอาเด้อ
ชากิ
หยุดชิว รีบของหมดจ้อให้เนาะ
อืม
ไปไงแท้ครับ
ไปไปไป โอ้งัวก็ลัดยากเด้พี่น้องเอ้ย
มันกินแล้ว เขา เล่นเขา
โอ้มีขวดยี่ลออีกนะฮะ
เล่นเขา โอ้ยจุ๊บ
แจ็คดองฮะ
จุ๊บจุ๊บ
ดอกเดียว
สองสามสี่เนาะนี่
โอ้
โอ้ ไข่มันหอมแล้วนี่
นี่นี่
สามดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาถุงยางให้
เก็บกี้
บอกแล้วเขาต้องจิ้มเอาได้ เอาเกี้ยวนี่ ถุงยางพักกันอย่าทางนี่ชันออกก็เด้อปิ้นปิ้นปิ้น
ปีนเอาไปจากครับ
อืม เป็นจะได้เห็นเฮ็ดบ่นี่
ใช่ใช่ใช่
มานบ่
หมาแรง
จิ้มเอาจิ้มเอา
ลุงบอยทำคิดว่า
บ่ดอกเดียว
ว่าสิมีดอกเดียว เห็นเงามันสองดอก น่าชามชี้ดอกนะพี่น้องนี่นี่
โอ้
โอ้เห็ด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  โอ้พี่น้องเอ้ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแรงแล้ว
นี่
เจอแรงอาหารแล้ว
ดอกไง
เห็นหรือเปล่า
หาอีก
แถวนี้แต่เก้ามันออกอยู่แล้วนะ น้อยยัง
ใครว่าลูกมันนะเนาะ
พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวดอกไง
อะไร
เอาว่าต้องมีอีกนะ
ลุงบอยว่าจะมีดอกเดียว
อ่าค่ะคิดหน่อย
มีชีดอก
อ้าว โอ้ตีพูดเลย
อะเด้เด้นะ
เห็นแล้ว
เออเมียนบ่นะ
ดูใส่
จ้องเข้าไปฮะ ไม่ลืมนะ ไปหาดุกี้ แม่นวะ
ไม่ใช่
คือข่าวแท้
ผมไม่มี
แม่นบ่นะ
ผมไม่ผมไม่
เอาออกค่ะ เห็นแล้ว
ไม่ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ใช่ใช่ ลุงบอยพอแล้วพี่น้อง ลุงบอยพ่อเลี้ยงอาหารแล้ว พี่น้อย
แล้วแล้วไม่ใช่ไม่ใช่
น้ำพอแล้ว
หาก็หูแล้ว
ลุงบอยพ่อเฮ็ดไข่
อ่า ของโลกง่ายๆเนาะ
ใช่ โอ้หอมเบิ่งหอมเบิ่งดมเบิ่ง หอมบ่
หอมหอมหอม ฮะ
ไปไป
ต้องการตัวแล้ว
โอ้ หลายคนไว้ต้องการตัวนี่
ดังยังเคย
พี่น้อยได้ เอาอยู่โรงเรียนใหม่ดิ
มันเป็นอย่างนี้เองหอฟัง
เชี่ยงัว เด้มากระเชกนี่เวีย
มันไปใส่เลยนี่
พุ่น
ไปใส่งัวนะ
โอ้
นี่เพิ่นบ่
นี่พี่น้อง ชีวิตลุงบอยเลี้ยงงัวแล้วก็เลี้ยงควาย อยู่นาเด้
จะคน
เพิ่นมาอย่างนะ บ่เฮีย
ฮะ
เพิ่นมาอย่าง หาหน่อไม้บ่
เพราะการเฮ็ดอย่างเดียวนี้นะ
เขาเอาแห้งจองโต
เป็นหลังงู
นี่
นี่นะไอ้ตัวนี้ เวลาเก่า
มันโดดลงใช่ป่ะกี้เนี่ย ตัวโดด
ไปเบิ่งน้องเว้ยงูที่ความไปแล้ว
น้ำแห้งแห้งกว้างกว้างบ่
บอกว่าแล้วตัวมันยังลงได้
พอถ่ายวิดีโอ
มาแม่น้ำแห้งเกินไปแล้ว
ถ้าเป็นมือกล้อง
โอ้ก็ทำงานเนาะ
เอ้ย
อย่าเฮ็ด
ลอยกี่ลอยลอยลอยมันเป็นไฮไลท์เลยลอย
ลอยไว้มันแห้งแห้ง
เวลาก็ไปแล้วคือ แล้วมึงมุกนึง
ดูพี่น้องน้ำไหลเถอะ ได้วังมกหนึ่ง
ระวัง
โอ้ยกินแล้วกัน ได้ปลามันจักผล นี่นะมันมีปลาปะ
เราจะมาหาหน่อไม้นะมาประงาน
ปลาไอ้สักโคก
เพิ่นสิมาหาหน่อไม้พี่น้อง <laughs> แล้วพยายามต้นแล้วดิ เอาเอาเพ่งสองโต ปลาคอน้อย เห็นงัวพี่น้อง เห็นงัวแล้ว นี่จะเป็นชีวิตชีวิตของลุงบอย วิถีชีวิตประจำวัน นี่ งัวฝนตกลิ้นนี่พี่น้องมันบ่กินหญ้าเด้ คันผูกไว้มันบ่กินหญ้าแล้วเลยเอามาเลี้ยงไปนี่ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งคุณแมวน้ำคุณหมู มันพันกันโอ้งัวน้อยนี่พี่น้องมันข้ามน้ำบ่ได้ ในใจกี่น้อยอันเฮ็ดเอามาได้ไหม
ไม่ได้แม่งไอ้นี่นะมันทางเข้าไปมานี่ชื่อ
เฮ็ด โอ้ยโอ้ยตกตกตก เฮ็ดอะไรฮะอาจจะไปได้นะฮะนะ เฮ็ดอะไรอาจจะไปได้
ค่อยดึงน้ำนะทางเขาจ้องรถ
กล้องไอ้จีเปียกนะ เบิ่งไอ้จีความไอ้จีเมื่อนี่บัดอันนั้นแล้วจังมาท่าอีก
เฮ็ดเฮ็ดพี่น้องเฮ็ด
เฮ็ดเครื่อง
เฮ็ดจะว่านะ
ไม่ไหวเราเฮ็ดเครื่องน้อย
เฮ็ดเพืองเพียงมันอยู่ในหัน
นี่คือการลิ้น
เพื่อที่เพื่อที่
เฮ้ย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 อาทิ
มาให้ก่อนให้ก่อน
โชว์มายากลโชว์มายากล
ฮะ
โชว์มายากลดู
ไม่ต้องเอา
โยนขึ้นไปแล้วขึ้นมาคือเก่าเกิบนี่
เออบ้านบ้านขึ้นนะ
กับม่วนอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยมา
ไม่
มา
มาเก่งระวังระวัง
ไปพวกพวกพวก หนาวเลย
เดี๋ยวอาจิเมื่อกัน แล้วอาจิมาถ่ายไว้ไอ้
แห้งน้ำนะ
น่ะเปียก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 
ใช่
เดี๋ยวไอ้เมื่อเอาควายก่อนเด้อแล้วไอ้จิมาถ่าย นี่ตอนนี้ก็เลี้ยงงัวใกล้จะได้เมื่อแล้วนี่
เอาเพราะมันอุ่นท้องนี่นะ
หนาวเลย
หนาวแห้งไหมกี่น้อยเด้อแห้งหนาว
เฮ็ดได้ เฮ็ดได้จังนุ่งเสื้อเอา
เอาแก้ให้
หนาวตะกี้
ฝนตกลิ้น
เราบุทองดูเราบุทองดู จังหวะดิ
ยัง
จังหวะดิบุทองยังเข่ากับตอนนี้ที่สุด
ฝนตกลิ้นลงเรื่อยแล้ววันบ่เว้นวางหนทางเที่ยวเปียกเปื้อนหลายแท้แต่กี่ตรง เท่า เท่าแมวย่านลมเลยย่างยุมตีนแย่งปลายตีนเต้นว่าสิเอาตัวเว้นวิตมตินลมเลยพลาดมือลมตมเปื้อนมนมอง พอพวกหมู่มองเห็นแล้วพากัน จมเอาเล่าลุกขึ้น
พากันมาช่วย
มาช่วยอยู่หัน ลืม
ความฝันอันตอนใหญ่อยากเป็นยังก็อยากเป็นตำรวจคือพวกเราบ่
บ่อยากเป็นอยากเป็นแพทย์คือปู่
โอ้เราอยากเป็นตำรวจดอก อืม สิได้ว่างัวเข้าชงมันมันความไปกินข้าวเบิดแล้วนะมา ฮะ
มันความบ่ได้
ความบ่ได้ว่ะ ผู้ใดทางนี้นะ ผู้ใดทางเรื่องนี้นะ ผู้ใดทางเนี่ย
มันไปแล้ว เออเออเออ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
แดง
ครับ
โอ้
ผู้ชายก็ไปเลี้ยงงัวคือกันเนาะผู้ชายก็
ชาวเลี้ยงวัวจูงวัวได้ก้นเดี๋ยวเห็นวัวกินข้าวฮะ
อ่าติด
บ้าจริงก็เดียว
นี่คือคนดุ
คนดุ อะไรคือคนดุ
คนหมั่น
คนบอกขี้คัน
ทางกระทางน้ำตั้มนะวะล่ะ
เวลาจะคอยมา
ผมเห็นวัวขวางมากนั้นพอตัวนี้นะ
เด้นะจุดจุด
ความมาเยอะขนาดอยู่ในแถวนั้นยังบ่ความ
ใจ
อืมรถบ้านะ
บอกความตะกี้
อืม
ดูปากดูปาก คือตำรวจจะหมอนี่
ปากจนสั่น หนาวแห้งพี่น้องเอ้ย
ฮะ โอเคนะเมื่อกี้เอาจบคลิปนี่
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็ฝากไลค์ฝากติดตาม ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปหน้าต่อไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
<laughs> สุดยอด